สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะ ทางช่องหมอลำกีนะคะ วันนี้นะคะเกจิว่าพี่น้องไปล่ำถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เกอยู่ศรีสะเกษแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ ตัวจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะคะ นะคะเราจอดซื้อดอกไม้ก่อนนะคะ พี่น้องคะ เราจะซื้อดอกไม้ไปไหว้ก่อน นี่ค่ะพี่น้อง ได้แล้วนะคะ แล้วกินว่าพี่น้องเดินทางไปต่อค่ะ นะคะ พี่น้องจนว่าคำนะคะ จนว่าคำเขาท่านยังหาสารท่านได้พ่ออยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้ลบหน้าลบหลังลงซ้อยนะคะ ไปซื้อพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลัง ได้ยินค่ะว่าสีหอดแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะพี่น้องถึงแล้วนะคะศาลแม่ฮันนี่นะคะ อุ้ยเขาคือบ่ได้เอาเงินมานำ เขาคือบ่ได้เอา อันนี้
เอาบ่ค่ะน้ำแดงน้ำเปล่าค่ะ
ก็ได้เอาเงินมานำบ่ นี่เอาน้ำแดงเออ
คนหนึ่งบ่ค่ะ
เอาไอ
เอาคนละคู่ก็ได้
เอายางละคู่นะครับ ก็จะเป็น
นี่นะคะ พี่น้องนะคะครั้งแรกนะคะที่มา เป็นเห็ดใน วันนี้เก๋ก็เลยเอาธูปกับเทียนซื้อธูปกับเทียนมาถวายพร้อมนะคะ พี่น้องบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังใด บ่จังใดบ่รู้บ่เข้าใจนำเพิ่นนะคะ อันนี้คือบริเวณ ขออนุญาตเด้อแม่เด้อลูกมาขอโชคขอลาภ อันนี้ระวังไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่
พวงมาลัย
วางไว้ตรงนั้นก็ได้ข้างบนก็ได้
น้ำเหรอ
ข้างข้างหลัง
พวงมาลัย
วางไว้วางไว้ข้างบน รถจะใช้สีสัน
เดี๋ยวเราจะพามาเสี่ยงโชคนะคะพี่น้อง ติดทางใหญ่เลยค่ะพี่น้องรถวุ่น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 มานะคะแต่ย่อยยังมาเลี้ยงแต่ว่าสังเกตจะบ่รู้เลยค่ะ เกกันเนื้อเป็นตลาดค่ะเนาะที่แรกเนาะ
เลขอะไรวะเลขสี่
สี่ เจ็ด เก้าค่ะพี่น้อง สี่ เจ็ด เก้าค่ะ อ้าว ไปเพิ่นบ่ ค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะเดี๋ยวเกสิมาล่ำเพลงน้ำตาหล่นไปที่นอนไหนแม่ฮันนี่นะคะ น้ำตาหล่นบนขอบเตียงที่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอา จิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหลยิ่งลินไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะเฮาบ่สวยเขานั่นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีคนเสือคือสันผู้ดีรักคนที่มองมนทนคมชมความรักความใช้หายจ่อยหายใจนั้นสั่งคนตัวเก่งบ่ถอยยันจริงใจวุ่นมุนมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยรวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรอม ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ รักไผนั่งก็บอกว่าผู้สาวแต่เจ้าใจนั้นเขียนหมายรักแต่อายขอรับความจริงหญิงใจเดียวเบิ่งเลยคือน้องสังตัวนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่อยู่ที่แค่เขาทนอกตรมเส้นเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบอนสุมือเต็มห้องเลอะที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า ละนา
ไม่เพราะท่านอยู่ที่นี่ไปตัดเอา
ค่ะพี่น้อง ไหวไหวเรือเฮาก็เดินทางต่อนะคะเพราะว่าเฮาสิ่งอื่นเฮาสิไปเฮ็ดภารกิจไปหาปู่ บัดนี้ จับลูกบอลลูกปิงปองพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะคะขอให้ได้สุกๆมันๆนำกันนะคะ สี่เจ็ดเก้านะคะพี่น้องคะสี่เจ็ดเก้านะคะ วันนี้เก๋มากับเพื่อนนะคะ พอดี นั่งสิพาไปหาปู นะคะขอบคุณพี่น้องนะคะที่เขามารับชมในคลิปนี้นะคะผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้สุกๆมันๆนำกันเด้อพี่น้องสิเอาให้ฟังก่อนสิมาหาแม่ฮันนี่นี่ แม่ฮันนี่ อันเก๋ถอยรถเก๋เลยเลยเลยโค้งพี่น้องเลยโค้งบัดนี้ก็เลยถอย ถอยแล้วเลี้ยวรถมาข้างหลังบัดนี้บีบแต่ไล่เก๋พอดีพอดีด้วยความที่ว่าเจ้าของเฝ้าย่านย่านย่านมีรถสวนมาเฝ้าเหยียบคันเร่งถอยแห้งบักแห้งพี่น้องถอยบักแห้งเลยเหลือขอมือเดียวนี่พี่น้องสิต่ำขึ้นน่ะ ป๊าดหัวใจตุบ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 อยู่พี่น้องเอ้ยโดยที่ว่าเฮามาไหว้แม่เนาะที่แม่นเพิ่นอยู่ไว้คือจังใดกับกับบ่ฮู้เนาะอันนี้เป็นความเชื่อนะคะพี่น้องเป็นความเชื่อ อ่าความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อ่าผู้ใดไก่ทางมากอ่ะ บ่บ่ไก่เด้อพี่น้องบ่ไก่ อ่าออกจากตูเมืองศรีสะเกษมาเนี่ยบ่ไก่ค่ะประมาณ เก้าโลนี่แหละนะคะเก้ากิโล นะคะ อ่ะสุกๆมันๆน้ำกันค่ะพี่น้องตอนนี้เราเดินทางไปหากินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะมื้ออื่นพอกันไหมค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย